จังหวัดมหาสารคามเตรียมตรวจสอบปริมาณและราคาสินค้าที่มีความจำเป็นในห้วงภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ระดับจังหวัดจนถึงหมู่บ้านและชุมชนค่ะ นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยนายพงษ์พันธ์แสงสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะได้ร่วมประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลเพื่อรับข้อสั่งการแล้วก็ติดตามการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กับกระทรวงมหาดไทยเป็นประจำทุกวันอังคารสำหรับประเด็นที่มีการสื่อสารกันในสัปดาห์หน้าอย่างเช่นการขอความร่วมมือสื่อวิทยุชุมชนเสียงตามสายหอกระจายข่าวในพื้นที่ช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ประชาชนยังคงปฏิบัติตามกฎกติกาแบบไม่ประมาท การ์ดไม่ตกถึงแม้สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า จะคลี่คลายลงแล้วก็ตามในส่วนการให้ข่าวสารกับสื่อสารมวลชนนั้นไม่ควรพาดพิงถึงจังหวัดมหาสารคามหรือจังหวัดอื่นเพราะอาจจะส่งผลกระทบได้สำหรับการให้ความช่วยเหลือประชาชนขององค์กรเอกชนต่างๆนั้นขอให้ภาครัฐเข้าไปจัดระเบียบและก็อำนวยความสะดวกยึดการเว้นระยะห่างทางสังคมแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยหรือผ้าอนามัยด้วยนะคะหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมทางไกลผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็ได้มอบหมายให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดจัดทำแผนออกตรวจสอบปริมาณและก็ราคาสินค้าที่มีความจำเป็นในห้วงภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอระดับตำบลและก็หมู่บ้านเพื่อป้องกันการกักตุนสินค้าและขายเกินราคาพร้อมกำชับข้าราชการทุกคนทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่กำลังเดือดร้อนในขณะนี้ค่ะ